มันนี่
เฮ็ดหยังพ่อ
กำลังสิเอาต้นทุเรียนไปปลูก
อืม
ต้นทุเรียนบ้านกับต้นทุเรียนหมอนทอง
มีหลายต้น
อืม เอา ไปปลูกคู่กัน แอบกัน เดี๋ยวสิต่อติดกัน ตัวนี้หมอนทอง ตัด
หมอนทอง
ตัดก้นถุงก่อน
หมอนทองกับทุเรียนบ้าน
อืม มีรากคดบ่ ถ้ามีรากคดตัดออก อ๋อมีอยู่ รากคด ต้องตัดรากคดมันออก ถ้าบ่ตัดรากคดนี่ มันบ่ใหญ่ บ่โต นี่เขาเอิ้นรากคด มีดก็บ่แม่นมีดคัตเตอร์ อ่า มีด อ่า สมดแหละมีแต่รากฝอยนะ ปลงใส่ ง่าย ตัวนี้
ทุเรียนบ้าน
มีดก็บ่เข้า มีรากคดบ่ มีคือกันแหละ อืม ตัดรากคดออกก่อน ตัวนี้รากคดใหญ่เด้ อืม อืม มือใหม่ มือใหม่แล้วก็มืออาชีพ ปลูกต้นทุเรียน บ่ต้อง ห่วงว่าย้านมันตาย คันฝีมือปลูกแหละ ศึกษา เราต้องมี เราต้องศึกษา เราบ่รู้ เราต้องศึกษาไปเรื่อยๆ อ่า ใหญ่ขึ้นจักหน่อยเนาะก็สิเอาติดกันจั่งซี้ ติดกัน ถ้ามันโตแล้วก็สิตัด อ่า ปลูก ปลูกคู่พี่น้องเอ้ย ปลูก
ทุเรียนหยังก็
อ่า ทุเรียนบ้านกับทุเรียนหมอนทองเนาะ ปลูกคู่กันแล้วก็ อ่า ใหญ่จักหน่อยปลูกติดกันสิ ถ้ามันติดแล้ว ตัดต้น ตัดปลายต้นทุเรียนบ้าน อ่า อันนี้ ปลูกคู่ ตัดนี่ออก เราต้องดึงออกสิ อ่า วิธีการปลูกเนาะ บ่ต้องขุดคุ้ม บ่ต้องขุดคุ้มเลิกเนาะ อ่า ประมาณนี้ อ่า โคสิ โอเค คนดินประมาณนี้ บ่ต้องถมหยังมากมาย มือใหม่ปลูกพี่น้อง บ่ต้องห่วงว่าย้านบ่เกิดย้านบ่ป่ง ย้านแต่สิงามขึ้นไวทันทีพี่น้อง อ่า ถ้ามันผ่านไป
ปลูกทุเรียน หมอนทองกับทุเรียนบ้าน
ปลูกคู่กัน อ่า แบบติดสิเลย เป็นคู่พี่น้อง
ตัวผู้กับตัวเมีย
อืม โอเค ได้แล้วประมาณนี้ เดี๋ยวจะคอยมังกัน สองสามเดือน โตงามเลย พอแล้วสิ